พบกับนางเอกเสียงผิว
ปล่อย ปล่อยหญิงนะ
น้องหมิวนะครับเปลี่ยนกับน้องปอน
นี่หนานยม ทำไมฉุดกระชากลากหญิงมาแบบนี้
ชักงงแล้วพระเอกเนี่ย
คนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
ก็คนเดียวกันนะสิ
อะไร
แต่หน้าแก่กว่าหน่อย
แสดงว่าโดนลมโดนแดดมากไปใช่ไหมเนี่ย
ก็ใช่นะสินี่หนานยม
แสดงว่าเหนื่อยสิ
ก็เหนื่อยนะสิแล้วดูสิเนี่ยพาเดินทางมาก็ต้องไกลแล้วพาหญิงมาที่ไหนที่เนี่ยเหมือนวังเหมือนเมืองเลยแล้วหนานยมน่ะพาหญิงมาทำไมข้าวน้ำสักคำนะหญิงก็ไม่ได้กินบอกหญิงมาเดี๋ยวนี้เลยนะว่าที่นี่มันที่ไหนทำไมไม่พูดอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เหนื่อยจริงหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหนี่ตั้งแต่ออกจากวังที่เชียงรายมาถึงเมืองงายเนี่ยยังไม่ได้หยุดพูดเลยนะแม่คุณ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
แน่ใจหรือไงฮะนี่มาถึงนี่แล้วยังไม่หยุดพูดเลยใจเย็นๆก่อนนะอุรสาจะบอกให้ว่าที่นี่คือที่ไหนเอาเป็นว่า อุรสานะได้รู้แน่นอนว่าที่นี่มันคือที่ไหนแต่ว่ารอตรงนี้ก่อน
รอ
ใช่แล้วนะ
อีกแล้วเหรอ นี่หนานยอมพาเดินมาตั้งไกลต้องให้รอด้วยเหรอฮะ
รอได้ไหม ฮะเดี๋ยว
ไม่ได้
โอ้ นี่
หลังมือเลย
พอได้แล้วครับเป็นอย่างนี้
รอก็ได้
ไปตรงนี้แหละ เดี๋ยวมาเดี๋ยวเอามาตาม
รีบๆไปรีบๆมานะ
ไม่รู้ว่าป่านนี้จะเป็นเช่นไรบ้างองค์ราชบุตรนะพี่ชาย
จ้ะป้าโบ
ฉันน่ะเลี้ยงดูมาอย่างดีเลย
พี่กับน้องไม่ได้เจอกันนานครับ
ใครเนี่ย
ใครอะป้า
ถวายพระโคมพระยาค่ะ
ใคร
กระบอกฉัน สยม มากราบเท้าเสด็จพ่อขุนเครือรัตน์แล้วพระยาค่ะ
สยม
ถึงกับตกใจครับเมื่อได้พบราชบุตร
เสด็จพ่อเป็นไงบ้างพระยาค่ะ
จำไม่ได้ พอไปเจอเจ้าสนานเลยลูกจำแทบไม่ได้เชียว
สยม แค่15 ปีเองพระยาค่ะ
ดูเป็นยังไงบ้าง
ป้าสีโบ
อ้าวโอ้โห ไม่เจอตั้งนานเลยเนี่ย
ป้าสีโบ
โอ้คือใครวะเนี่ย
อ้าว โอ้
ใครวะ
รางวัลหน้าเวทีด้วยไงครับหน้า
โอ้คิด
ป้าสีโบทำไมพูดแบบนี้เล่า
เวที
ใครวะเนี่ย
ก็บอกอยู่แล้ว
นี่ไง สยมไง
อ้าวไอ้ดอก
นี่สยม
จำหน้าได้หน้าเลี้ยวหน้าเลี้ยวชอบ
สยมหายไปตั้งหลายปีป้าสีโบยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย
ยังไม่ตายยังอยู่
กินไบโอแลกใช่ไหมล่ะอายุยืนนะ
ใช่กินไปแล้วแหละดีนะ
ดีใช่ไหม
โอ้โหส่วนผสมก็ครบครันเลยโอ้ยดูที่เนี่ยไม่แก่ด้วยนี่
ใช่
ไม่แก่เลย
เดี๋ยวใครจะเนี่ยป้าโบ
อ้าวก็นี่ไงเพคะที่พูดถึงไงคะ
ฮะ
เสด็จพ่อ อย่าบอกนะพี่ค่ะว่าเสด็จพ่อมีเมียเด็กหรือพี่ค่ะ
โอ้ย
นี่เสด็จพ่อแกมีเมียเด็กตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยพี่ค่ะ
ไม่ใช่หรอกลูกเจ้านะ
แหม
คนนี้เนี่ยก็คือน้องสาวเจ้ามีชื่อว่าเชียงทองตอนเด็กๆเจ้าคิดจะฆ่าไงลูก
เสด็จพี่
ที่พ่อห้ามเอาไว้เนี่ย
นี่น้องสาวที่พิการนั่นเหรอพี่ค่ะ
ใช่ลูก
เอาแล้ว
ถวายบังคมด้วยเบคะ
ตอนเด็กเจ้าพิการที่แข้งขาไม่ใช่เหรอ
ใช่เบคะ
แล้วทำไมตอนนี้มันหูกลางปากแบะไปซะแล้ว
เสด็จพี่อ่ะพี่แบงค์อย่าว่าหนูอย่างนี้สิ
หยอกหยอกแรง
เสด็จพี่
นี่เชียงทอง
หม่อมฉันดีใจเหลือเกินเบคะที่ได้พบกับเสด็จพี่อีกครั้ง
พี่ขอโทษนะเชียงทองตอนนั้นน่ะพี่ยังเป็นเด็กแค่8 ขวบพี่น่ะ ก็อารมณ์ร้อนและก็ยังคิดไม่เป็นพี่คิดที่จะเอาชีวิตเจ้าพี่ขอโทษเจ้าจริงๆนะ
ไม่เป็นไรหรอกเบคะเสด็จพี่เรื่องมันผ่านไปแล้วนะเบคะ
ดีแล้วนะที่น้องสาวพี่ไม่เป็นอะไร
เพคะ
ดีแล้วลูก
เสด็จพ่อ
อยู่ได้พร้อมหน้าพร้อมตากัน
ดีใจหรือเปล่าพะยะค่ะที่กระหม่อมฉันกลับมา
ดีสิลูก
แล้วกระหม่อมฉันไม่ได้กลับมาคนเดียวนะพะยะค่ะ
และนี่เป็นของขวัญที่ดี
อ้าว
อ้าว
ฟังพร้อมๆกันเลยกระหม่อมฉันน่ะพาเมียมาด้วย
ฮะ
โอ้โห
มีเมียแล้วเหรอลูก
พาเมียมา องค์ราชบุตรทำไมมีเมียตั้งแล้วล่ะ
อ้าวโอ้พระศรีโบนี่สยมก็โตเป็นหนุ่มแล้วนะ
โอ้ทำเป็นแล้วนะ
เห็นแล้วเป็นแอบดูพ่อกับแม่แล้ว
ปะโถเอ้ยเนี่ยอยู่มาตั้งแต่ฉากแรกยังไม่มีผัวเลย
ป้าสีโบน่าจะถามตัวเองได้แล้วนะทำไมถึงไม่มีนะ
แล้วลูก
ปิดเข้าอู่แล้ว
หม่อมฉันอยากจะเห็นแล้วเบ
เอาแบบนี้
ปิดอู่
คะ
ได้พะยะค่ะเดี๋ยวกระหม่อมฉัน
พ่ออยากรู้ว่าใครล่ะลูก
รอก่อนนะพะยะค่ะกระหม่อมฉันพามา
ไอ้คนรอชักเริ่มหงุดหงิด
ตายแล้ว
รอ
แล้วครับตอนนี้
โตเป็นหนุ่มมีเมียฉันแล้ว
นานเกินไปแล้วนะ
พี่ชายเหรอ
เพคะ
ให้มันตากแดดตากลมอยู่นั่นแหละคิดว่าหล่อมากหรือไงมีหน้าแหลม
ไปเข้าไปได้แล้ว
ตกลงว่าเข้าได้แล้วใช่ไหม
ก็มาเชิญเข้าแล้วนี่ไง ให้
ไปนั่ง
มันไวๆไป
โอ้โห
เชิญ ไปเร็วไปเร็ว เข้ามาเลย
ไหนอยากจะเห็น
อยู่ข้างนอกร้อนจะตายดูสิ
หน้าตาเมียของ
ผิวไหม้หมดแล้ว
สวยตาย
ใครล่ะลูก
นี่ อุรสา กราบไหว้พ่อของเราสิ
ถวาย เดี๋ยวก่อนนะหนานยม เธอบอกว่าเธอเป็นคนป่าคนเขา แล้วสรุปว่าเธอน่ะเป็นใคร และพ่อของเธอน่ะเป็นใครกันแน่
ก็ เรามีเรื่องจะ บอกในภาษาความจริงแล้วเนี่ย เรามีชื่อว่าสยม เป็นลูกชาย ของเสด็จพ่อขุนเครือรัตน์แห่งเมืองงาย
ได้
กราบไหว้เสด็จพ่อของเราสิ
ลูกศัตรู
ยินดีที่รู้จัก
อ่ะ
อุรสา
ผู้หญิงคนนี้ ทำไมดูท่า
เป็นอะไรไปอีกแล้วอุรสา บอกให้มา
เมื่อถอยหลัง ยังคิดนี่ฉัน
มีอะไรไหมคะ
ผิดไปแล้ว
อุรสา มานี่เร็ว
มันมา ให้แมว ขยำ
ทำไมท่าทางแปลกๆ
ที่มัน เป็นกรรม ของหนู
มีอะไรหรือเปล่าไหมคะ
นี่เมื่อ
ไม่มีอะไรเชียงทอง
แมว เจอหนู นี่ฉัน
เป็นคนขี้สงสัยนะ
ควร อยู่หรือนี้
อุรสามานี่
ว่าฉัน เป็นหนู คืนอยู่ที่นี่
อุรสา
คงจะไม่มี ทางสู้
เกิดอะไรขึ้น
ไม่ควร เอารัก
เร็วมานี่เร็วอุรสา
ศัตรู
เร็ว เร็ว
นี่หยุดเดี๋ยวนี้นะ อยู่กับไอ้โลกศัตรู นั่นก็ศัตรู
ศัตรู
นี่ก็ศัตรู
อุรสา
นั่นก็ศัตรูศัตรูทั้งนั้นเลยอยู่ไม่ได้แล้ว
ไปไหน ราชโกกระหม่อมฉันเดี๋ยวกระหม่อมฉันมาพี่ค่ะอุรสารอพี่ก่อน
รอมาก่อนสิลูก